สบายดีพี่น้อง เพื่อนศพมาหอนนอนสูงเลย เป็นงานที่แปลกพี่น้องเอ้ยบ่มีคนย่างเลย มีแต่คนขี่รถ จนบ่มีคนย่างเลย <laughs> โอ้แปลกอะเลยเว้ย เพราะว่าอยู่บ้านน้อยนะพี่น้อง เพื่อมาแต่ภาคหวย เพื่อข้ามหวยมาฮอดบ้านใหญ่อีก จากบ้านใหญ่ออกมาที่ปราสาทอีก ไกลแล้วก็เลยบ่มีคนย่าง
ปัจจุบันใหญ่เฮาสิมีอยู่
อ่า คันอยู่บ้านใหญ่ก็มีคนย่าง ควันรถไผเฮ้ยคือควันแท้สับอูดให้
รถเลยค่ะ
<laughs> สับอูดให้
หมดคุ้มของขวัญแล้วนะ รถรีบเบิด
สิเป็นหยัง ควันรถคันน่ะบ่นะ หรือควันขี้ดิน
มันคือดี เป็น
ป่าดำ
ไม่หกเลย หกเลย
อืม โก
ไปเนาะ
อืม
เขาเลขมาได้แล้ว
อันนี้เป็นเดินโรงเรียนบ้านเฮา ปหนึ่งฮอดปสาม อนุบาล อนุบาลฮอดปสาม
เขาหวานลงโรงเรียนเงินอยู่ที่เขา ไปเห็นยัง
เอ๊ะทาง ทางไปดาปลาเหมา <laughs>
ไม่แต่ยานนี่นะ
เป็นตาญาติและกลางคืนมาโอ้
จักยังสิมียังโผล่ออกมาเนาะ
แถมไป มาต่อกับพี่ภาษา มื้อน่ะแลนเข้าไปมีแต่กองพร กองพรเก่า
อีหยังอะนะขนม เขาหยิบนั่นกินบ่ล่ะ มันดมบุกนั่น ขนมเปไปด้วย แขนมัน
ฮอดพี่ภาษาอะไรพี่น้อง นี่ลอมนี่เขาเจ้าทางเข้ามาคือบ่เห็นคนเขาปานใด เนาะ
บ่เขาถิ่มเลยนี่
อันน่ะแปลนบ่ลอมนี่วะ
ยังบ่ทันเอาเขาถิ่มบ่ทันเต็ม
ยัง
เอาเขาตลอดนะเนาะ
อืม ลอมนี่ทับกันติดติด โอ้ลมเลยเด้อบาดเฮา เริ่มหน้าแตกคิ้วแตกปากแตกแล้วเด้อบาดนี่ ลมแห้งอีหลีอื่นๆ เอาแม่กิ่ง นี่แม่กิ่ง ป้าดำ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
บ่มี หลังจากยาพ่อยาคู่ ให้เทศให้พรแล้วแล้วก็เขาวางเพลิงพี่น้อง ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ใบไม้เนาะแล้วก็หรือว่าเป็นพื้นเนาะพี่น้อง พื้นน้อยกิ่งไม้ใบหญ้า
โอ้ยกูก็ไปมามาเลยจังกูก็บ่เห็นมันคือกันเลย กูก็บ่ฮู้แล้วมึงไปนั่งหมองบางๆบ่
Bluetooth mode.
ตื่นเด้
เอาเลยเอาเลยเลย เอา
ไว้
เอาเลย
เป็นกองพรเลย
น้ำเออสัก เอาเนาะกาอีกทีหนึ่งดูขอมาขอบใจในนามต่างนาเจ้าภาพเจ้าสถาน เออทุกภาคส่วนพี่น้องเฮาที่สลาเวลาขามาหวบใน
ตายในตัวเองแล้วคืนมาได้คือตัวเองว่า เจ้าสิบอกเลขยังตัวเองว่าแต่ว่าเจ้าสู้
แม่เตี้ยนี่มักซื้อหวยได้
ว่าเนี่ยนะหล่อนก็มัน
เพิ่นบ่บอกหวยยังบ่เนาะแห่มานี่
กำลังว่าสิบอกประแวนผัด ผัดบัวเออบัวผัดบัวโอ้ยกูกำลังจะเอาเลขตาหลอดมึงไอ้วะ กำลังกูจะเอาเลขเอาอยู่ซ้ายกว่าว่ะเอาในแตะ อืม
เฮาบัดตอนเขาแห่นศพผ่านอันหน้าบ้านบัด อันเห็นผัวแล้วหนังของบอกนั้นแล้วน้ำตาขับหน่วยเนาะอ่ะกลับมาเฮือนมาซ่านแหละพี่น้องเอ้ย มาก็เห็นลูกสาวทำความสะอาดเดินบ้าน ลม ลมแห้งก็เลยใบตองทางใบโพใบม่วงคุมาเต็มหน้าเฮือนเลยเนาะลูก ถูกปะ ทางใบตาล ใบโพก็เริ่มร่วงแล้วได้ โอ้ จักกองล่ะ คันหนาวอยู่บ้านเฮานี่หนาวสิเป็นลม หนาวบัดบ่ได้หนาวแบบเย็นธรรมดา ลมอื่นอื่นโตนเป็นขื่นเป็นขื่นมาเพราะว่ามันเป็นทงเพียงเนาะ ต่างจากเขตอื่นได้ทงเพียงคันยามหนาวเนี่ยลมเป็นหัวเป็นหัวมา โอ้มีแต่เด็กๆขี่รถไฟฟ้าโอ้ ผู้ละคันละคัน อีหลาด้วยจ้ะ อีหลาสากอีกแล้ว มันเสื่อมแห้งทะละแบตนะ ขี่ได้จักรอบคือเบิดไว้แท้ แบต รถไฟฟ้าก็เสื่อม เบิดได้หนาได้หลังสากขี่ไปฮอดเทือปลาเมาลบมาเบิดเลย ค่อยแข้งอยู่พุ่นทางเฮือนครัว โอ้ลมเสียงลมพี่น้อง ชวดชวด มืออื่นเต็มอีกนี่ว่าคือปัญหากวนยำเสา มืออื่นไปโรงเรียนเยอะ สบายดีพี่น้อง เพื่อนซบมาหอนนอนสูงเลย เป็นงานที่แปลกพี่น้องเอ้ยบ่มีคนย่างเลยมีแต่คนขี่รถ จนบ่มีคนย่างเลย <laughs> โอ้แปลกอะเลยเว้ย เพราะว่าอยู่บ้านน้อยนะพี่น้องเพื่อมาแต่ภาคหวยเพื่อข้ามหวยมาฮอดบ้านใหญ่อีก จากบ้านใหญ่ออกมาที่ปราสาทอีก ไกลแล้วก็เลยบ่มีคนย่าง
อันอยู่บ้านใหญ่เฮาสิมีอยู่
อ่า คันอยู่บ้านใหญ่ก็มีคนย่าง ควันรถไผเฮ้ยคือควันแท้สับอูดให้
รถ
<laughs> สับอูดให้
หมดสมองควันแล้วนะ รถรีดเบิด
สิเป็นหยัง ควันรถคันน่ะบ่นะ หรือควันขี้ดิน
ว่ามันคือดู เป็น
ป่าดำ
ไม่หกเลย หกเลย
อืม โก
ไปเนาะ
อืม
เขาเลขมาได้แล้ว
อันนี้เป็นเดินโรงเรียนบ้านเฮาปหนึ่งฮอดปสาม อนุบาล อนุบาลฮอดปสาม
เขาว่าอยู่โรงเรียนเงินอยู่ ไปเฮ็ดหยังมัน
นี่ทาง ทางไปดาปลาเหมา <laughs>
ก็จะยากนี่นะ
เป็นตาญาติและกลางคืนมาโอ้ แถมไป
จักหยังสิมีหยังโผล่ออกมาเนาะ
มาต่อกับพี่ภาษา มื้อน่ะแลนครับว่ามีแต่กองพร กองพรเก่า
อีหยังอะนะขนม ข้าวเหนียวนั่งกินบ่ล่ะ มันดมอู้แม่นี่ ขนมเปไปอะ